ยังไงอุ้มแล้ว
หยุดกันดีคุณแรง
ใครเป็นลิงก็
เป็น
ดูสภาพตัวเองนะ
ลิง
กดปิดไมค์กับหูฟังแล้วนะใครเป็นลิงอ่ะ
เฮ้ยกูก็ได้เป็นคนว่ะ
พี่โจ
ไอ้เหี้ยไม่จำเป็นลิงไอ้ลิง
เอาไอ้เหี้ยคนอธิบายเกมมึงไปเป็นลิงอุ้ย อุ้ยปืน
เราไปด้วยกันเว้ยลุมยิงแม่งเลย ยิงลิงอยู่ไหนวะเฮ้ยอยากยิงลิงว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วนะเห็นปะ
เสียงมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
ไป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 
อย่าไปลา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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่หลัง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 แจมแจมขวาขวาแจม
กูกดออกจากกล้องไม่ได้
เฮ้ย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 มันโดน
โอเคมาแล้วไหนไหนไหนไม่อยู่ไหน
มัน
เฮ้ยนี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่นี่อยู่นี่หน้ากูนี่หน้ากูนี่
วิ่งมา มันวิ่งมา มันวิ่งมาจอบไอ้เจมเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลบกระสุนมัน jiggle peek
จุกจุกจุก
มัน jiggle peek jiggle peek
จุก ลิงอุ้ยโดนโดนโดนเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งโดงสะดุ้งสะดุ้ง
สรุปใครล่าใครวะเหี้ย
ไอ้อุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหลัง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 
เฮ้ย มันเล่ากันกู
ไหนก็รู้
ยิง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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
กูได้เ
เฮ้ยลายต่อไปอาเป็นกูไอ้เหี้ย
กูได้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตายเหี้ยใช้บันเดดก่อนโอเคไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
หนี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 วิ่งวิ่งวิ่งถอยถอยถอยกระสุนกูจะหมดแล้ว
reloading กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไอ้แจมมาไหนวะแจม
ผมกลับเขาวาดไปละบาย
เฮ้ยมันมีให้ตั้งกล้องสำรวจมังกี้ด้วยนะ
เออใช่มันมีกล้องให้ตั้งไม่มีใครตั้งเลย
มี ตั้งกล้องเลย
ถ่ายคลิปหลุดลิง
โดนซ่อมโดนซ่อมแน่โดนซ่อมแน่กูบอกเลยมันร้องมันร้องมันร้อง ยิงยิงไอ้อุ้มล้อมาล้อมากูมีกับดักหมีอยู่กูมีกับดักหมีล้อมาล้อมา
เฮ้ยมันเข้าต้นไม้มันจะเข้าต้นไม้ตัวที่กูที่วางกับดักไว้
ไอ้อุ้มถอยมาไอ้อุ้มถอยมา
มันเห็นเหรอมันเห็นเหรอ
ไม่เห็นเหรอเห็นเหรอ
มันเห็นเหรอมันเห็นกับดักกูเหรอ
ยิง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 ไอ้
ยิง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 
ยิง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 
ถอยถอยถอยเลยถอยเลย
เอาถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมา
มา วันนี้วันนี้ไอ้น้องวันนี้ล่อมาล่อมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบกับดักว่าเฮ้ยไอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้แจมตายแล้ว
เฮ้ย
ผมเอาดอนสำรวจ
เฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วโจ๊กโจ๊กโจ๊กเข้ามาเลยเข้ามาเลยกับดักหมีรออยู่เข้ามาเลย
เอ้ยลายต่อไปอ่ะเป็นกูเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยงับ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 เดี๋ยวมีมาเลยงับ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 
นี่ข่าวร้ายกระสุนก็หมด
งับเลยงับเลยยิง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 งับเลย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 ไอ้กูจะตาย อยู่ไหนวะ
กูจะรอดกูจะรอด กูรอด
เฮ้ยไอ้อุ้มเดี๋ยวกูวางแถวให้แล้วมึงเหลามันเดี๋ยวกูเป็นคนดักให้เดี๋ยวมึงเหลามันเลยนี่นี่เฮ้ยนี่นี่มันจะมาแล้วเตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยครับครับครับไอ้อุ้มเหลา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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วคนเร็วอ่ะใช้มีดฟันคนเร็วอ่ะ
เหลาเหลา เหลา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 เหี้ยต้องโดนกูเหลา เอ้าโดนเอ้ยโดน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 อุ้ยอุ้ยมันเป็นอะไร
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยกูโดนเอาไอ้กูลอย เอ้ากูตกจากที่สูงตาย
เจมกลับเข้าบ้านมาก่อนเจมเจมกูขอร้องเจมกลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อน
โอ้ย
เจมทางขวามีดน้องพี่เจอแล้ว
หาอยู่หาอยู่ผมเจอแต่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ววิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านเฮ้ยกูได้มีดแล้วเออมังไก่
เอ้ยมันเหยียบแล้วมันเหยียบแล้วมันเหยียบ
เหลา เหลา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  เหลาเหลาเหลา
วิ่ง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 
มาเด้มาเด้เข้ามาเข้ามาเลยเออ เอาจะทำกู ที่มึงโดนกูเหลาอีกแน่มาเลย
เอาเหยียบกับดักตัวเอง
ตีนตีนอ๋อตีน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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งกับเข้าบ้าน
อืม
ไม่เข้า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 
ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่เข้าไม่เข้าเจิกโจกโจก อ่า
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้าเอ้ย
เหลาเหลา เหลาเหลา
ตาย
ตาย
เอ้า
ตาย
เหลา
ไอ้
เหลา
Sorry
ไอ้เหลาไอ้งูมันเหลาไม่มันกูเหลาเรื่อยๆเลย
เรา
ปิดไมค์ซะใครเป็นลิง
ยังไม่ได้เข้าเกมเลยรอเดี๋ยวนี้
โอ้กูรู้แล้วใครเป็นลิง
ไอ้เจม
เอาเหลา
อืมโอ้
เลยยังแจ๋วต้องมาเจอคนเล่นคอมสี่คน
เออ
อ๋อเออในบ้านมันมีเยอะ
หุย
ชิบหายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคำรามแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยเหี้ย
โดนอะไร
กับดัก
เอาดูกับดักตัวเองมันร้องทำไมวะพี่โจน
หาคน
อ๋อมันร้องแล้วมันหาคนเหรออ๋อ
มันคำรามแล้วมันเห็นว่าคนอยู่คนเดียวมันจะวิ่งไปหาคนอยู่คนเดียว
เออนั่นแหละสิ่งที่กูคิดกู แหลกๆเงี้ยมันอาจจะล่อกูก่อนก็ได้
ถ้าลิงมันฉลาดมันก็คงไม่มาหาสามคนกันหรอก
อาวุธครบมือพร้อมก่อสงคราม หุย
อุ้ย
โอ้ย
หลังกูปะวะไอเหนืออ่ะกูฝากดูด้วยวางห้องไว้ให้
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่มันวิ่งมาเลยมันวิ่งมาเลย
เดินมาไหนกล้องที่วางไว้เหรอ
เออตรงนี้มาเลยตามทางเลยพี่มันมองกล้อง
โอ้
ไหนวะไหนวะ ดูหน้าเอาดิ
ยืนมองกล้องไม่มอง
วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไม่
ยิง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 
ยิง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  ยิงยิงเข้าตัวเข้าตัว ยิงเลยยิงยิงเลยยิงยิง
อุ้ย เฮ้ยอย่าเหลือแค่กูไงไอ้สัส โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เรียบร้อยเหลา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  ยิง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 
โอ้กูโดนปลากูโดนปลา
ไอ้คนที่มีมีด
มันกลับมามันกลับมา อุ้ยอุ้ย
กูว่าตอนมืดนะเราชิบหายแน่เลย
ของงี้กูถึงจำเอากลับบ้านอะไรเงี้ยตอนนี้
ฮะ
เอ้าพี่จอนแล้วมึงมีมีดไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยกูจะโดนซี่ จะโดนซี่แล้วกูจะโดนซี่แล้วมันจะซี่กูมันจะซี่กูเก็บถังไม่ได้
โอ้
กูโดนมันซี่ กูจะยิงกูจะกว่ามันกูจะตายไปข้างหนึ่งกูมาเลยกูตายจะซี่ด่ากู
พักแป๊บ เหนื่อย
จะซี่ด่ากู
มันดักตรงไหนตรงทางเหรอ
ซี่ด่ากู
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันไม่ด่ากู มันวิ่งตามกู
<laughs>
ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
วิ่ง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 
วิ่ง มันจะล่อกูจะล่อกู
วิ่งวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลยรอรับอยู่รอรับอยู่
โอ้ยมันจะล่อใครวะน่ะมันวิ่งจูบใครอ่ะไอ้มันวิ่งจูบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเดินเป็นเพื่อนกูเลยเฮีย มันจะล่อกูพี่มันจะล่อกูมันจะล่อกู เฮ้ยมันจะล่อกู มันจะล่อกู กูอยู่ไหนกูอยู่กับมันกูอยู่กับมันกูอยู่ไหน
มันพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ไอ้อุ้มเว้ยพวกกูสามคนอยู่ด้วยกันนะมึงก็ไปไหน
เดี๋ยวไม่กูโดนจับแล้วกูไปไหนไม่รู้
เฮ้ยแล้วใครบังผมกู
กลับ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 
กลับบ้านต้องกลับบ้านต้องกลับบ้าน
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งสับสับทิ้งเต้เฮ้ย มันเอาพี่โจนมันเอาพี่โจน
โดนไม่
ที่ไปยุ่งกับกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์เอ้ย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยมันมาแล้ว
วิ่งมาวิ่งมา กูเห็นอยู่ไอ้
เอา มันเหลือคนเลือดน้อยโอ้ยมันเล็กกู
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเลือดกูเหลือนิด
กูไปเลยไป
วิ่งตรงไป
เดียวเลือดกูเหลือนิดเดียวกูจะตายคนแรกแล้วเนี่ยเฮ้ย
วิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
กูรี stamina
เฮ้ยกูโดนจับ กูแตก
อุ้มแตกคนแรกเลย
อะไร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 วะโจ๊กโจ๊กคือจับไม่ได้จับไม่ได้แล้วสิจับไม่ได้แล้วสิเจมจับไม่ได้แล้วสิโจ๊กโจ๊กมาสเตอร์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 วิ่งเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยกูรอดแล้วกูรอดแล้วเฮ้ยเข้ามาบ้านเลยน้องกูรอดแล้ว
ไป พี่โจตรงนี้
ไม่จบไม่จะยืนเอามีดเหลา
เรียบร้
เดี๋ยว
ตายไหม
อย
เก้วันแถบ
เรียบร้อย
เจ๊ไอ้แจ๋แม่งมานั่งที่แม็กใส่กูด้วยเขาน่ากลัวแล้วกูวิ่งไม่ออกไอ้เหี้ยมันรู้ว่ากู stamina หมดด้วยมันก็เลยมาแบบไอ้ วันนี้
โอเค ใครเป็นวะ
พี่โจอีกแล้ว
เฮ้ย เหลา
เฮ้ยกูโดนอีกา jump scare อีกแล้วอ่ะมึงโดนปะ
ยังไงอ่ะ
มันอีกาบินเข้ามาหน้าจอแล้วมีเสียงตุ้ม
ตุ้ม
อุ้ย
อีกาเหี้ยอะไรบินผ่านหน้าทางตุ้มวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว วิ่งมาวิ่งมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอุ้ยสามสามชนสามชนสาม
โอ้ยมาจับผมพี่
เอ้า มันเข้าไปหาในกำแพง
เออมึงเข้าไปในกำแพงออกได้ปะน่ะ
อ้าว
เอ้า
ออกไม่ได้เวละ
อ้าวเหี้ยแล้ว กูโดนแถบตัวเองมันมาแล้วมันมาแล้ว
แต่
เรียบร้อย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 เหลาเหลา
อ้าวเฮ้ย
เหลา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 เลยเหลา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 เหลาตูดเหลาดากเหลาดากตีเหลาดากเลยเหลาเหลาโอ้ยโอ้ย
เหลา
โอ้ยโอ้ย
มันเป็นช่วงเวลาที่มันจะได้ซ้ำเราแล้วเว้ยตอนนี้มืดละ
อ๋อ
อ้าว
ขับโดนชนต้นไม้
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเหลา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 
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ววิ่ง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 
ช่วย
ครบ
วิ่ง
กูช่วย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 กูก่อนเฮ้ยมันจะล่อกูมันจะล่อกูมันจะล่อกู
แล้ว
ก็กูเหลือ11 นัด
กูเหลือศูนย์
จะเสริมเหมือนกัน
เฮ้ยมึงยิงกันยังไงวะยิงเลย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 เลือดออกนะน่ายิงเลยยิงเลยไอ้พวกเราโดนจับไอ้
โอ้ย
ไอ้ควาย จุ๊จุ๊จุ๊
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เหลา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  เอาไปทำตัว เจมไอ้เจมมึงจะมองเทพหน้ามันเนาะอุ้ย
เอา
เอ้ยเอาบัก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 
ล้ม ล้มล้ม
เอ้ยเขาไม่มี skill ชนแล้ว
เอ้า พี่กูอยู่คนเดียวแล้วมันมากู
ไอ้กูไปมึงไปไหน มึงเข้ามาโดนเหลานะมึงเข้ามาโดนเหลานะมึงเข้ามาโดนเหลานะ
เฮ้ยกระโดดกระโดดเอ้า
กระโดด
ไอ้เจมมันจะกับดักกูตายมันจะกับดักกูตาย
เหี้ยตัวฉีกเลย ไอ้กูมันนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวจริงก็เข้ามา เดี๋ยวจริงก็เข้ามา โอ้ย
โอ้ยโอ้ย กิ้งมันกิ้งกิ้งเอากิ้งกิ้ง มันต้องหันมาลอกกูแน่ๆเลย นั่นไงจังหวะแล้ว
ไอ้วูมึงดูหลังกูดิว่ากูวิ่งไปถึงกูมึงเอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วมันวิ่งแล้วไอ้วูมันวิ่งไปล่อมึงแล้วไอ้
มันมากูเรียกกูน้อยไงเรียกกูน้อยไง
มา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 ทางนี้ทางนี้
เฮ้ได้ยินเสียงกับดักไม่กล้าเข้าเลย
เดี๋ยวกับไก่ไปครับละสิ เดี๋ยว กำลังไอ้อุ้มมึงเฮ้ยไอ้อุ้มระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเหลาเหลา
เรียบร้อยเรียบร้อยเหลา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 มีหลายอยู่ดูเหลาเหลาเหลามีหลายอยู่ดูหลายอยู่ดูเหลามีหลายอยู่ดู
ฉันนะ
ไอ้เหี้ยเหลาเจ๋สลอกเกิด
โอ้ยไม่ได้เป็นว่ะ
สองคนไม่ได้เป็นแล้ว
เอ้า
เอ้า
ฟอม
โอ้กูว่าแล้ว
กลัวกลัวกลัว เอาแถบไปใกล้ มันกลัวกลัวกลัวโดนแถบ
คือมันเราลงไปไหม
แจมไม่เอาไม่จูกลางน้ำดิ
เอ้า
มันเราไปทำอะไรไม่ได้เขาเคียอะไรกูอยู่กับไอ้แจมสักพักหนึ่งแล้วมันจูกูกลางน้ำอ่ะกูทำอะไรไม่ได้เลยเอายิงยิงยิงกูยิงยิงยิงกูยิงกูยิงยิงดิเออยิงเลยมึงมาได้เลยได้ไป หยุดนะหยุดนะหยุดนะจะทำไรทำไมตานี้กูเหมือนกูโดนทำร้ายวะวิ่งไล่กูตั้งแต่ต้นเกมเลยเขาน่ากลัวเลย ไอ้
เอากลัวอะไร
มานี่เลยอ้าวไปจับไม่โดนที่ผายแล้ว เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวทำไรทำไรเอ้ย
กอดกอดหน่อย
ไปตายไรต้น
กูว่าละเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันติดมันติดมันติดเร็ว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 เหลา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 
เราไม่ทันเราไม่ทันด้วยเราไม่ทัน
เอาคนเหลากูไปไหนอะเอาคนเหลากูไปไหนอะ
มึงโดนเอง
เหลากูไปไหน
อุ้ย
อุ้ยยังสด
อุ้ย ดิ้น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 พี่นะพี่นะเรื่องความแค้นนะเบาได้เบานะพี่
เดี๋ยวมันก็มีคนสืบทอดต่อจากกูเองแหละมีดอะ
ไป
อ้าวอ้วตัวแตก
เอาเก็บมีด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 เฮ้ยเนาะเลิกเถอะนะนิสัยแบบว่าวิ่งไล่ลิงอะก็ร้อง
มีอยู่ไหนวะมีอยู่ไหนวะ มีอยู่ไหนวะ มีอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นลิงกูต้องจูงพวกมึงว่า เฮ้ยอุ้มหยุดเหลากูไปไกลๆ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเด้ไม่เอาแบบนี้ดีน้องพี่ขอร้องพี่ผายแล้ว stamina หมด
เอ้ย
ยังไม่หมดหรอกนะ
วิ่งเหนือวิ่ง
ตาแดงเพื่อ
เฮ้ยเรียบร้อย
เอ้ย
เอ้ย
มันเอาคำก้อน
เเรียบร้อย
เอ๋ย เอ๋ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไร
เหี้ยตัวละครไอ้เหี้ยตัวละครมึงตอนยืนนิ่งๆในโลบอกประมาณ 0.25 วิ
เราจะ
อุ้ย
เนี่ยพา
กูร็อก
อุ้ย
murder has อุ้ย
อุ้ย
ใครตายอะ
อุ้ย
กูว่าไอ้ปอม
กล้วยดำ
ฮะ
ไอ้ดับ
เฮ้ย
ฟ้า
เอ้า
กูอยากเล่นดิเฟน
ไอ้เหี้ยเอ้า
อุ้ย ไอ้
อุ้ย
ไอ้
ตรง
กูว่าเนี่ย
ชิ้นนี่แน่
กลางตรงกลาง
เฮ้ยกูไอ้ยี่นี่
ไอ้ชิ้นนี่
เสียส่วนมาก
พวกกู
แล้วไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ก็ต้องเป็นหนึ่งในพวกเราแล้วแหละไอ้เหี้ยเอาโมกันไอ้สัตว์
พวกกูทั้งนั้น
แล้วไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้แจมอ่ะที่อ้อ
เออ
เอา
อ้าว
เอาจะเอา
อ้าวถูกต้อง
ไอ้เหี้ยมันไม่ยิงพวกเราอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยพวกเราแม่งจตุรเทพไปสัตว์เนี่ยน้องในชีวิตคนเราถ้าพวกเยอะก็ชนะเลย
เฮ้ยพี่
อย่าพี่กูขอร้องอย่ายิงกูพี่อย่าพี่อย่า ก็
ไอ้อูแม่งนั่งอยู่ก่อนแล้วก่อนชีวิตกูแต่เปิดอยู่ที่โกไง
เอาไอเหนือมึงตายไอเหนือมึงเอ้ยสู้กันเองโอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ลุกมาไม่แทงเลย
สายไฟสามเส้นส
สามเส้นี
ขาวน้ำเงินเหลือง
สายสุดท้าย
ผิดแจม
อ่าเอา
ขาวน้ำเงินเหลืองสอง
สองเจ็ด
ขาวน้ำเงินเหลือง if there white why
เดี๋ยวไว้ครับเดี๋ยวเซ็กพี่โจนลองกดปุ่มสีแดง10
อ่ะ
ครั้ง เริ่มแล้วเริ่มระเบิดแล้ว
นั้นลองกดสีแดง6
เออ
ครั้ง
ระเบิด
ลาก่อนทุกคน
6ดี
M
6 5
E
E
6 1
A
แล้วก็7 4
N เอ้ยเดี๋ยว
T meet
T
เฮ้ยไอ้จอน
ไอ้จอน
ไอ้เหี้ยคำสุดท้ายประกาศเป็นไอ้จอนได้ยังไงวะ
เออเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงสัตว์ตัวต่อตัวปลอม
อย่าล้อกูเป็นตัวตัดแต่ฟอร์มเพราะตัวละครตัวผมสีแดงเดี๋ยววะ
แล้วก็ แล้วก็อยู่นิ่งๆเหมือนเดิม แต่ตรงนี้มียังตรงนี้มี quest อีก มึงขำอะไรกันอ่ะอย่าบอกนะหายกูเดินผ่านมึงแน่เลยสัตว์กูไม่เห็น
เหี้ย
นั้นกูกลับไปที่เดิม
ไปแล้วไอ้เหี้ย
กูกลับไปที่เดิม มาแล้ว เฮ้ย ไหนวะ
เอ้ย
กูเจอแล้วกูเจอพี่ป๋อมแล้ว กูอ้อมกูอ้อม
ซุ้ม
ไอ้กูเจอแล้ว เฮ้ยกูต้องจับกูได้คนเดียวเอ้าเฮ้ยไอ้อุ้มหายโอ้โหจุกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งจุกโอ้ย
ไอ้ยากูขอโทษดีกูขอโทษนะ
คนชุบเยอะก็ยิ่งไว
แจมออกเซิร์ฟเลย
นินจา ไอ้ยังไม่ชินจาไอ้เหี้ย
เห็นกูเอ๊ะ
ไอ้ว่ามึงเห็นกูวิ่งออกมาวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูอยู่ห้องเดียวกับมึงเมื่อกี้แล้วมันเดินไปทางมึงอ่ะกูก็วิ่งออกไปเลย
เออ มาแล้วพร้อมกับเสื้อตัวใหม่
ดีนะกูดูโอตาตัวปลอม
เดี๋ยว
เออ
50มั้ง
โอ้ย
โอ้ยอย่ามองอย่ามอง
อุ้ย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 
อ๋อ
ตายปะ
กูตาย
Double kill ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะกูก็มองมาดิตุบตุบอ่ะไอ้เหี้ย Robux กูพอชุบชีวิตตัวเองได้แต่ไม่เอาไอ้เหี้ยเปลือง
เพื่อ
มีทอง ได้ทอง
ของโออิชิปะ เป็นล้านเลยเหรอแม่
วิ่งด้วยความมุ่งมั่นเพื่อหนีคำดีมอน
จะผ่านแล้วยังจะรอดแล้ว
อย่าโดนไฟตาย
อาจารย์
กูว่าอะไรอย่าโดนไฟตาย เดี๋ยวต้องฟังมันไก่เหนือมันจะทำอะไรกันอยู่วะนะ
What the fuck
จังหวะนี้ผมจะสวน
Ace Ace Ace
เฮ้ย
เอ้ย กรอบ
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
พี่ปล่อยน้องไป
ตายใจเหี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ นัดสุดท้ายขอใจให้มันเกิดประโยชน์
พ่อมึงตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปโนไปโน
ไม่โด
ไปโน ไปโน
โอ้ยไม่โด กระตือตีนเหรอ กูกลัวพี่โจรมาว่ะ
<laughs> เรียบร้อยสัตว์
กู
เอ้ย
เอ้ยกูมาแล้วไอ้ไก่
ไอ้เหี้ย
ตายหมดปล่อยวีโน ปล่อยวีโน
กูเห็นไอ้แจมมี่ไอ้เหี้ย <laughs> แจมมี่แน่
อุลตร้าโมเคล
รู้เหลี่ยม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 ใครจะรู้ก่อนใครจะรู้ก่อนคนคนนั้นคือกูไงพี่
วิ่งเหลี่ยม
เฮ้ย
สามเลยตายตาย
ไอ้ยโมจิไอ้
แจมจมูกดี
สามเลยสามเลยเยี่ยมโมจิเฮ้ยโมจิ
สัตว์ ไอ้โมจิโมจิเดอะร็อก
ร็อกว่ะเยี่ยกูโดนโมจิฆ่าเยี่ยเออ เอาไข่ในใจไปแล้ว
ลำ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 หนัก
ไปแล้วมัน เฮ้ยแล้วเจมมันลอยได้ไงอะ
<laughs> เจม
ไอ้เหี้ยโป
ไอ้
เหี้ยโป
เจมบอก
ไอ้เหี้ยโปมึงจะโปหาพ่อมึงเหรอมึงลอยอากาศได้มึง
มึงเลยกันได้มึงคิดว่ามึงเต้
ไอ้ไม่มีปัญญามึงคิดว่ามึงเท่หรือไงวะกูเล่นสองตาลวดนะกูเจอแต่มึง
เฮ้ยเอาพี่จี กูเห็นไอ้แจมมันลอยลงมาฆ่าพี่จอนแล้วมันก็ลอยขึ้นมาไม่ให้กูฆ่าลูกโดนเชี่ยอะไรตายไอ้เหี้ยแจม
ไอ้เจมันนุกทำไมวะล่ะ
ไอ้เหี้ยแจมไอ้เหี้ย
GM ครับ